รวมพลังสาลี สามัคคีเบิกบาน สร้างสารงานโลกุตระ เย่
ครับเจริญธรรมสำนึกดีครับครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณกุฏิ สมณะนะครับซึ่ง ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่าช่วงบำเพ็ญคุณซึ่งขณะนี้เราอยู่ในงานโพธิบูชาแปดสิบแปดปีพ่อครูนะครับซึ่งกระบวนการกลุ่มในวันนี้กลุ่มสองกลุ่มสามนะครับจะต้องมาทำงานห้าสอนะครับบริเวณกุฏิสมณะกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามดูพวกเขากันนะครับว่าเขาจะมีความสุขมีความ เบิกบานนะครับอย่างที่เขาบอกว่าคนอโศกนะครับคนจนสุขสำราญเบิกบานใจนะครับแล้วก็ทำงานประกอบสัมมาชีพ ครับเดี๋ยวพวกเราจะไปตามดูพวกเขากันนะครับว่าเขาจะมีความสุขขนาดไหนครับตามผมไปเลยครับ
จะฝันตามแรง จะบินตามแรง บนท้องฟ้าสีครามจะพยายามต้านลม จะฝันตามแรง ลูกแรงจะบินตามฝัน บินให้สุดใจ ไปให้สุดฝัน แดดร้อนลมแรงจะทานจะทน ฝึกฝนบินบนทลาลงต่ำ เรียนรู้ซ้ำๆเพิ่มความมั่นใจ พ่อสอนให้แกร่งกล้าทวนกระแส อย่าพาบินลงติดความสบายโรยรินน้ำใจให้กันและกัน
อาจารย์
เจริญธรรมค่ะหมอคะ
อ๋อครับเขาบอกว่าการที่เราออกจากภพมาพบกัน
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็มาทำตามกระบวนการ
ใช่ค่ะ
หมู่ไม่เอาแต่ใจตัวเองทำให้เราได้สลาย
ค่ะ
ความเห็นแก่ตัวออกไปในช่วงเช้านี้กับงาน
ใช่ค่ะ
ห้าสอบริเวณกุฏิสมณะนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะห้าสอบริเวณค่ะกุฏ โอ้โห พลังดีมากเลยค่ะ
ครับ
รวมพลังได้อันนี้อันนี้เป็นกลุ่มกลุ่มสาม
ครับ
อันนี้อันนี้แม่นี่เป็นกลุ่มหนึ่งค่ะอ่าหนึ่งกับสามรวมพลังค่ะ
อ๋อ
นะฮะรวมพลังรวมพลังสาลีค่ะ
ครับ
สามัคคีเบิกบาน
ครับ
ค่ะค่ะฮะ
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
เจ็ดสิบ ห้าค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองค่ะแปดสิบสองกับเจ็ดสิบห้าค่ะรวมพลัง
อ๋อ
รวมพลังค่ะเห็นไหมคะ
ครับก็เป็นความเบิกบานนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
วัยนี้ก็เป็นวัยผู้สูงอายุ
ค่ะ
แต่ว่าผู้สูงอายุที่บวรศาลีอโศกนี่ ไม่ได้ปลดเกษียณนะครับ
ค่ะ
ก็ยังสามารถที่จะมาใช้แรงงานให้เกิดประโยชน์ ต่อบวรของเราได้
ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นการสืบทอด งานพุทธศาสนา
แล้วก็งานงานนี้ก็เหมือนเราเราโพธิบูชาด้วยค่ะ
นะครับ ครับ
นะคะโพธิบูชารวมพลังเพื่อพ่อเพื่อพ่อท่านค่ะนะคะมันก็เลยได้พลังเพิ่มอีกเยอะเลยค่ะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะหมอคะ
ครับอนุโมทนาสาธุครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีครับว้าวเจอกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ป้าสำอางกำลังทำอะไรครับเนี่ย
เก็บถอนขี้หญ้ากุฏมณะแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับครับถอนหญ้าที่แถวกุฏิสมณะกันนะครับ
ทำห้าสอค่ะ
<coughs> เป็นยังไงครับการถอนหญ้านี่มันทำให้เรารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
อ๋อก็สุดใสเบิกบานดีค่ะ
อ๋อ
<laughs> อากาศก็ดีด้วย <laughs> แล้วก็เราทำเพื่อบูชาพ่อครูแล้วค่ะ
ครับ
แปดสิบแปดค่ะ
อ๋อแปดสิบแปดปี
ปีแปดสิบแปด
ครับโพธิบูชาพ่อครู
ค่ะ
<coughs> เป็นการพิสูจน์นะครับว่าลูกๆจะมีความเข้มแข็งและแข็งแรงอย่างไร นะครับก็มาติดตามกระบวนการกลุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานเขาก็มีการคุยกันนะครับว่า
ค่ะ
<coughs> การที่ทำกระบวนการกลุ่มแล้วก็ทำให้เราเป็นคนเจริญขึ้น
ค่ะเจริญขึ้นค่ะ
นะครับ ซึ่งในปีนี้ หลังจากที่เราเห็นภาพของแต่ละบวรแต่ละบวรเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วคิดว่า จะมีการเพิ่มข้อมูลอะไรอีกไหมครับที่เราจะบูชาพ่อครูในปีนี้อีกนะครับ
อ๋อปฏิบัติตามพ่อครูสอนต่อไปแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ขัดเกลากิเลสเจ้าของออกมาเรื่อยๆแล้วค่ะ ค่ะเข้าใจหมด
ครับอนุโมทนานะครับนึกทีครับ
ค่ะ
ค่ะสาธุอา
แม่ยาวโอ้โห รู้สึกแม่ยาวเป็นยังไงบ้างครับกับการที่เรามาทำกิจกรรมถอนหญ้าบริเวณนี้ครับ
อ่า กิจกรรมนี้เหรอคะกิจกรรมนี้ป้าถนัดอยู่แล้วเพราะว่า
อ๋อ
ป้าเนี่ยเป็นคนทำกิจกรรมมาตั้งแต่ต้นแรกเลยทีนี้แล้วก็พอได้เข้ากระบวนการกลุ่มก็ยิ่งถูกใจตัวเองถูกกิเลสตัวเองที่ตัวเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ เข้ากระบวนการกลุ่มเนี่ย มันมันดีมากเลยเราไม่เอาแต่ใจตัวเอง
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเราทำหมู่กลุ่มดูใจตัวเองว่า กระทบ มีเขามากระทบจิตใจเราเนี่ยเราเป็นยังไงเราทำใจได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ดูใจตัวเองว่า กระบวนการกลุ่มเนี่ย มันมันไม่ค่อยใครอยากเข้าอ่ะแต่เราใจเรามันต้องเข้า
ครับ
ถึงเราจะไม่อยากเข้าก็ต้องเข้าเพราะว่า
ครับ
ได้ดูใจตัวเอง ดูใจตัวเองที่เราทำแล้วมันจะเป็นยังไง
ครับ
มันจะจิตใจหงุดหงิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ดีมากค่ะที่ทำกระบวนการกลุ่มค่ะ สาธุค่ะ
ครับอนุโมทนาด้วยนะครับ
สาธุค่ะ
ขอเริญธรรมสำนึกดีครับ
ค่ะ เจริญธรรมค่ะ
เดี๋ยวอาไปศิลรับไม้นะครับ
ค่ะ
ครับช่วงนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงบำเพ็ญคุณนะครับทำกิจกรรมห้าสอทำความสะอาดบริเวณกุฏิสมณะครับไม่ทราบว่าตอนนี้อาไพศิลมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับกิจกรรมที่เขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
มาทำตามมติหมู่ไม่เอาแต่ใจตัวเองก็ทำให้ อ่าตัวเราเล็กลงแล้วก็ได้ลดลงครับ
อ๋อ อันนี้เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าคนของเราเนี่ย อืม ถ้าเราบริหารจัดการดีๆนะคะ เราจะได้งานเยอะนะคะ เราต้องพยายามที่จะดึง ประสิทธิภาพหรือสมรรถภาพของแต่ละคนออกมาให้มากที่สุดนะคะ การที่คนไปกระจุกกันอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งมากเกินไป มันก็ทำให้สูญเสียพลังงานส่วนหนึ่งที่จะไป บริหารจัดการส่วนอื่นได้อีกนะคะ
ครับ
อันนี้การกระจายเป็นกลุ่มนี่ก็ดีอะค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ได้มีความสัมพันธ์การรู้จักที่จะแบ่งงานกัน รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีนะคะ แล้วก็ได้ร่วมมือกันนะคะ สามัคคีกัน อาจจะมีการขัดเกลากันบ้าง ความคิดเห็นขัดแย้งกันบ้าง เราก็
ครับ
ปรับเข้าหากันนะคะ พยายามจะปรับเข้าหากันเป็นการลดอัตตามานะของเรานะคะ ลดทิฏฐิของเราด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องทำตามความเห็นของกลุ่มนะคะ
ครับ
ไม่ยึดความเห็นของตัวเองนะคะ ก็เป็นความร่วมมือร่วมแรงใจกันเป็นพลาดลภาพนะคะ ความเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ
ครับ
เราก็ พยายามที่จะทำงานไปด้วย แล้วก็สังวรศีล สำรวมอินทรีย์ไปด้วยนะคะ
ครับ
พยายามที่จะ เอ่อ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมของเราเนี่ย เราจะต้องมีสติที่จะอ่านรู้ตลอดเวลาว่ามันทุจริตหรือสุจริตนะคะ
ครับ
เป็นไปในทางไหน แล้วก็ พยายามที่จะลดละพวกนิวรณ์ห้าของเราด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเจริญในธรรมนะคะ ได้ทั้งงานนอกแล้วก็งานในไปด้วยนะคะ อ่านเวทนาไปด้วยนะคะ ก็ได้ประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ท่านนะคะ ได้ทั้งสองส่วนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ขออนุโมทนานะครับอยู่กันอย่างไรบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่เรียกว่าต้องการที่เราจะมาทำตามมติหมู่นะครับ ซึ่งหมู่ของวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสามนะครับเขาบอกให้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสามนะครับ มาทำงานห้าสอบริเวณกุฏิสมณะนะครับ มาดายหญ้าเก็บหญ้า นะครับ ซึ่งก็ เราไม่เอาแต่ใจตัวเองนะครับ ออกจากภพ เพื่อมาพบกัน แล้วก็มาทำกระบวนการกลุ่ม ก็จะเป็นการทำให้เราลดความเห็นแก่ตัวลง แล้วก็ทำให้เราก็เจริญด้วยนะครับ แล้วก็ ห้าสอบริเวณนี้ก็จะทำให้เราได้สะสาง นะครับ แล้วก็ทำให้เราได้เกิดความสะอาด น่ามอง น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ บวรก็จะทำให้เราน่าดูแล้วก็น่าอยู่ยิ่งขึ้น ครับ ก็เป็นประโยชน์ที่เราจะได้รับจากกิจกรรมห้าสอในช่วงเช้าวันที่สองของงานโพธิบูชาพ่อครู นะครับ
มองดูจากมุมไหนในไหนต้นไม้ก็ยังชะอุ่มร่มเย็นเป็นที่พักพิงให้สัตว์ทั้งหลายได้แผ่ลูกหลานเนิ่นนานเนิ่นนานผ่านมา ลำธารเอื่อยรินแลไหลแลไหลทิวไผ่ก็ยังโอนลูเล่นลมหมู่มวลแมลงได้แหล่งเกสรนกโบกบินจรจับคอนประสานเสียงเพลง และดูหมู่โพมุมไหนในไหนมวลหมู่โพน้อยยังอยู่ร่มเย็นเติบโตงดงามชุ่มช่ำศรัทธาทำสิ่งสร้างสรรค์ขยันขยันฟันฝ่า เป็นต้นไม้แห่งจิตวิญญาณ เป็นสถานสัมพันธ์พึ่งพา มีมิตรดีคอยเอื้อโอบล้อมมีผู้น้อมน้อมธรรมเข้าหา เพาะบ่มอบรมปัญญาเป็นป่าศรัทธาคือป่าต้นโพ